นี่เป็นการประชุมสภาโลกครั้งยิ่งใหญ่ ว้าว ว้าว โอ้โห อร่อยเกิน ในสภาครั้งนี้จะเลือกเสียงแค่สามคน หากใครไม่เข้าร่วมด้วยจะเอาไปยิงทิ้ง โอ้โห โหดเกิน เราไม่เข้าร่วม เราไปเข้าร่วม ทหาร เอาไปยิงทิ้ง ครับ ไป ไปยิงทิ้ง เอาอะไรวะ เอาอะไรวะ โดนยิงทิ้งเฉย ก็เอ็งทำผิดไง อ้าว แล้วกูผิดอะไรอ่ะ หากเอ็งไม่เข้าร่วมก็แปลว่าเอ็งตาย Holy shit แน่นอนให้กาบันซา จับกุมมัน เฮ้ย มึงจะเอากูไปไหน กูจะเอามึงมายิงทิ้ง กูจะเอามึงมายิงทิ้ง นำมันไปยิงทิ้ง ไม่ ผมไม่อยากตาย ผมไม่อยากตาย ไป ฉันไม่อยากตาย แกปล่อยมือ เอามือสกปรกของแกออกไปนะ ไอ้พวกทหาร ไป เอามือออกไป ไม่ ผมไม่อยากตาย แกต้องไป ผมไม่อยากตาย ผมไม่อยากตาย ฉันยิงแกตรงหน้าสภาตรงนี้แหละ Holy shit อ้า ตาย แกอีกคนใช่ไหม ปังปุริเย่ โดนยิงไม่ตรงจุดสำคัญใช่ไหม งั้นก็ตายด้วยปังปุริเย่ ตายซะ Holy shit อ้าว มันโดนเท้ากู ไม่เป็นไรเพื่อน ไปรักษาก่อน เฮ้ๆ ฉันจัดการลงแล้ว มีใครไม่เข้าร่วมอีกไหม ผมเข้าร่วม ผมเข้าร่วม ผมเข้าร่วมเพราะผมไม่อยากตาย เพราะผมไม่อยากโดนยิงทิ้งเหมือนไอ้สองคนนั้น เลือกคนมาเลือกเสียงสภาคนใหม่ ฮะ ใครอะ นายพลนี่มีฮาร่าเหรอ ฉันเชื่อว่านายพลสองคนนี้ต้องเข้าร่วมไหมเนี่ย ฉันเข้าร่วม ฉันเข้าร่วม โอเค ประเทศเราก็เจริญแล้วสิ เย้ด้วยคอมมิวนิสต์เออใครพูดคือตาย แต่ไม่เป็นไร ผมขอโทษนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันยกโทษให้สภานี้ จะมีเสียงคณะกรรมการเสียงเท่านั้น ส่วนไอ้สองคนนั้นที่ถูกยิงทิ้ง เอามันไปเผาซะ เอาศพมันไปเผา ตามพระประสงค์ อย่าเผามันเออไก่ย่างเออ